จุดประสงค์ของการผูกดวงสิบลัคนา โดยอาจารย์กฤตพลแสงซื่อ การผูกดวงแบบ สิบลัคนา มิได้มีไว้เพื่อดูเพียงเรื่องโชคลาภ หรือการทำนายเหตุการณ์เท่านั้น แต่เป็นศาสตร์โบราณที่เปิดเผย ศักยภาพภายในของมนุษย์ อย่างละเอียดที่สุดในระบบโหราศาสตร์ไทย วัตถุประสงค์ที่แท้จริงของการ ผูกดวงสิบลัคนา คือการให้ผู้ศึกษาเข้าใจตนเอง ว่าดาวแต่ละดวงในดวงชะตา ทำหน้าที่อะไรมีพลังมากหรือน้อยเพียงใด อยู่ในเรือนที่ส่งเสริมหรือขัดแย้งกับชีวิตอย่างไร เพื่อให้สามารถนำความรู้ไปใช้ ปรับสมดุลกรรมเสริมพลังบุญ เลือกเส้นทางชีวิต ให้ตรงกับจริตของตน ในศาสตร์สิบลัคนา ดาวทุกดวงมีสิทธิ์เป็นใหญ่ในเรือนของมัน เราจึงสามารถเห็นได้ว่า ดาวใดเด่นที่สุดในดวงชะตา เช่นดาวพุธเด่นก็ให้สติปัญญาเฉียบแหลม ดาวศุกร์เด่นก็ให้เสน่ห์และเมตตา ดาวพฤหัสเด่นก็ให้ปัญญาและบารมี หรือแม้แต่ดาวเสาร์เด่น ก็ให้พลังแห่งความอดทนมั่นคง ศาสตร์สิบลัคนา ไม่ได้จำกัดเพียงการทำนายแต่เป็น แผนที่พลังจิตวิญญาณของชีวิต ที่ใช้ไขปริศนาแห่งกรรมและโอกาส เพื่อให้เราเข้าใจว่าแท้จริงแล้ว ชีวิตเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้อะไร และ จะพัฒนาอย่างไรให้ถึงจุดสูงสุดของดวงตน โหราศาสตร์สิบลัคนาคือ เครื่องมือที่จักรวาลมอบให้มนุษย์ เพื่อรู้ตน เข้าใจกรรมและใช้ชีวิตอย่างมีปัญญา